ผู้หญิงในใจ ไม่ใช่ผู้หญิงข้างกาย ความผิดมันเป็นของใคร ของเราหรือว่าของเธอ เธอคงไม่รู้ผู้ชายเจ้าชู้ข้างในบอบช้ำเป็นเวรหรือว่าเป็นกรรมใจอ้ายถลำคิดถึงแต่เธอ แอบไปส่อง ทั้งไลน์ทั้งเฟซของเธอ เพียงอยากมั่นใจนะเออ คิดเองเออเองเสมอถ่ายรูปข้างเธอคงเป็นเพื่อนกัน แต่ในใจ ยิ่งดูยิ่งคิดถึง ความสัมพันธ์อันหวานซึ้ง เมื่อครั้งหนึ่งที่ผ่านมา คิดถึงใบหน้ารอยยิ้มดวงตาที่เคยมองมา คิดถึงกระทั่งวาจามันก้องขึ้นมาในหัวใจอาย อยากจะร้องก้องฟ้าให้มันดังๆให้คนทั้งโลกได้ฟังว่าความหวังหมดแล้วหรือนี่ เมื่อมองข้างกายเมียคนใหม่ผู้ให้ชีวิตคงเริ่มตรงนี้ ขอมีอีกคนในใจ อยากจะร้องก้องฟ้าให้มันดังๆให้คนทั้งโลกได้ฟังว่าความหวังหมดแล้วหรือนี่ เมื่อมองข้างกายเมียคนใหม่ผู้ให้ชีวิตคงเริ่มตรงนี้ ขอมีอีกคนในใจ ดิ่งนะ FC ฟังแล้วดิ่งไง ชื่อเพลงผู้หญิงในใจ ฟังแล้วดิ่งนะครับ เขียนไว้ วันที่8เดือน11ปี62นะเขียน ให้ตัวเองนี่แหละเขียนเพลงเพื่อ สมน้ำหน้าตัวเอง แต่ มันยังไม่เป็นฟูลคอร์ดนะยังใส่ไม่ครบ คือยังไม่ใส่เครื่องเป่าใส่ช่องที่จะเป่า เมาส์ใส่อะไรก็ยังไม่พร้อมก็เลยเอา มาร้องให้ฟัง บางทีร้องเพลง เพื่อชีวิตมากมันฟังแล้วมันเครียดเนาะมันดิ่ง ก็เลยเอาเพลง รักๆมาร้อง มีเพลงหนึ่งชื่อเพลงอิจฉา อิจฉาเธอจังที่ลืมความหลังของเราหมดสิ้น อิจฉาที่เธอโบยบิน ลืมสิ้นความรักสองเรา ลืมหมดแล้วหรือคำพูดซื่อๆที่เคยหยอกเย้า ลืมมอแต่ใส่คันเก่า ที่สองเราซ้อนท้ายอ่องลอง แอบอิจฉาเห็นโพธท่าคงไปได้ดี ขับเก๋งหลายคันหลายสีเสื้อผ้าแบรนด์เนมเธอก็มีใส่ ไม่ต้องทนร้อนมานั่งซ้อนขี่มอเตอร์ไซค์ ทั้งแดดทั้งฝนเทใส่อ้ายก็เห็นใจมันได้แค่นี้ เมื่อทนไม่ไหวจะไปก็คงไม่รั้ง อิจฉาหัวใจเธอจังคงมีความหวังเต็มร้อยข้างหน้า สัญญาครั้งเก่า ของเราไม่ใช่ปัญหา ชีวิตของคนเดินหน้า แต่ว่าของอายถอยหลัง อยากจะลืมแต่มันก็ลืมไม่ลง ขอพูดตรงๆอ้ายก็คงแค่อิจฉาที่เธอลืมได้ เห็นมอเตอร์ไซค์คนซ้อนท้ายจากไปหลายปี ในใจของอ้ายคนนี้ ไม่มีวันสิลืมเธอ เมื่อทนไม่ไหว จะไปก็คงไม่รั้ง อิจฉาหัวใจเธอจังคงมีความหวังเต็มร้อยข้างหน้า สัญญาครั้งเก่า ของเราไม่ใช่ปัญหา ชีวิตของคนเดินหน้า แต่ว่าของอายถอยหลัง อยากจะลืมแต่มันก็ลืมไม่ลง ขอพูดตรงๆอายก็คงแค่อิจฉาที่เธอลืมได้ เห็นมอเตอร์ไซค์คนซ้อนท้ายจากไปหลายปี ในใจของอายคนนี้ ไม่มีวันสิลืมเธอ ในใจของอ้ายคน นี้นี้นี้ ไม่มีวันสิลืมเธอ เขียนพร้อมกันสองเพลง เขียนวันที่8นะ วันที่8เดือน11ปี62ประมาณนั้นแหละ บางทีเพลงร้องเพลง เราร้องเพลงเพื่อชีวิตมากบางทีมัน เครียด <laughs> ร้องมากมันเครียดมันดิ่งไงมันดิ่งลง ก็เลยเอาเพลงรักอะมาสับกัน ร้องเพื่อชีวิตไปสักครึ่งชั่วโมงก็เอาเพลงเนี้ยเพลงรักๆใครๆเนี่ย มาคั่นในเพลงหนึ่งสองเพลง ให้มันซอฟลง ความหมายก็ซอฟ คนที่ไป นั่งฟังเวลาเราเล่นเปิดหมวกมันเล่นนานนะ มันเล่นหลาย หลายชั่วโมง บางวันเล่นตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสาม เล่นไปเรื่อยๆร้องไปเรื่อยๆเพื่อชีวิตมันจะเยอะ เราก็เอาเพลงรักคั่นไป ให้ดูมันซอฟๆไป ก็เขียนเองเพลงวันนี้เขียนเองครับเขียน เองอะเวลาเราใส่ดนตรีใส่เมาส์ ใส่พิณใส่อะไรไหม แต่เดี๋ยวผมทำเสร็จอะทำให้มันเป็น full music แล้ว ผมเล่นให้ฟังใหม่ จะได้ไม่เบื่อ ฟังเพลงคละๆกันไป บางเพลงก็ เขียนยังไม่เสร็จก็มี แต่ในนี้มีเยอะ มีเพลงหลายเพลง เขียนได้ครึ่งนึงบางทีคิดไม่ออก ค้างไว้ก่อนแล้วเขียนใหม่ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันทำบุญนะ บุญ ทำบุญด้วยการกด Subscribe นี่ก็โอเคนะครับ ผมก็ดีใจ ที่ยังมีคนฟังนะครับ ถ้าเกิดเราอัดอีกชุดหนึ่งนะผมจะเอาเพลงพวกนี้ใส่เข้าไป เอาเพลงพวกนี้เพลงรักมั่งไปใส่เข้าไป มีเพลงรักจริงหวังแต่งยังไม่ได้เล่น รักจริงหวังแต่งไม่ได้แกล้งพูดเอาใจนี่เขียนไว้เยอะ หลงรักเธอมานานแค่ไหน ถูกเธอทิ้งไปก็นานหลายปี มาเจอกันใหม่ คำพูดคำแรกที่มี พี่ขอยืนยันอีกที ว่าพี่นี้รักจริงหวังแต่งนี่เป็นเพลงรักกัน ประมาณเอาไว้คั่นเพลงเพื่อชีวิตนะ ก็ขอบคุณ FC นะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย